ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆสลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารเช้าแบบชาวอาหรับกัน เปิดมาในตู้เย็น โอ้โห <laughs> เลอะไปหมดเลย อันนี้ค่ะเป็นแผ่นจปาตี นี่ จะเป็นแผ่นแบบนี้ ค่ะ เอาไป มาแล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะในกระทะ เราก็จะทอดจปาตีแล้วก็ต้มไข่ อาหารเช้าง่ายๆค่ะ ค่ะเราก็รอจปาตีของเรา ว้าว สีสวยแล้ว นี่ เพลินซะเลย อาหารเช้าเป็นที่นิยมนะ แบบนี้มันจึงแบบง่ายๆเนาะสำหรับเด็กไปโรงเรียนอะไรนู่นนี่นั่นเนาะ เด็กๆเขาจะทานกันแบบนี้ค่ะ ว่าสุกแล้ว โอเค เราก็จะตักพักไว้ รอไข่ต้มก่อนค่ะ ค่ะพอจะปาตีสุกเนาะเราก็จะใส่เจบันอืมชีสค่ะครีมชีสค่ะ อันนี้ที่ที่นี่เขาจะเรียกว่าเจบันครีมชีสใส่ลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ ใส่ไข่ค่ะ ที่เราต้มสุกเนาะตัดค่ะ ค่ะใส่ฟินฟินาสวดพริกไทยดำนึกนาน ที่นี่เรียกว่าฟินฟินอสวดพริกไทยดำตามชื่อเลยค่ะ อันนี้จะเป็นซอสพริก ที่นี่เขาจะใส่ดากูส แต่เราจะใส่ซอสพริก เนี่ยค่ะ เขาจะใส่ได้แบบนี้ หรือไม่ก็ทาบาสโกแบบนี้ค่ะ ค่ะแค่นี้ จากนั้นก็หมุน ค่ะ นี่ อาหารเช้าของเราบิสมิลลาห์อร่อยค่ะ ไปทำดูได้เลย ขอบคุณที่รับชมค่ะ Thanks for watching. Bye bye.